สวัสดีค่ะ วันนี้พาคุณลูกค้ามาดูรีวิวงานเสื้อโค้ทตัวยาวกันบ้าง ตัวยาวแฟชั่นจากป้ายบอนไซค่ะ เอ ห้าสิบแปดขีดสอง ตัวนี้ก็เป็นงานน้องใหม่ล็อตใหม่ล่าสุดเลยที่ได้ติดเข้ามานะคะ ก็เลยแวบมา ขอเปิดทำรีวิวสักนิดนึงสำหรับลูกค้าที่ขายแนวงานเสื้อโค้ทเสื้อคลุมต่างประเทศแล้วเน้นตัวยาวนะลูกค้าต้องแวะชมเลย ตัวนี้จัดโปรโมชั่นเหมือนเดิมแล้วก็เป็นรุ่นที่เน้นตัวยาวนะคะ ลูกค้าขาเสื้อโค้ทประมาณว่าคลุมสะโพกเนาะคลุมสะโพกยาวลงไปเลยนะคะ ลูกค้านะแอดมินก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอ้ยจะมีติดตัวสั้นปนมาคละมาบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวดูรีวิวพร้อมกันเลยอุ้ยแต่ว่าที่โชว์มานี่คือออกตัวยาวหมดเลยนะใครที่ชอบงานตัวยาวนะคะทำราคาเน้นงานทำราคาตัวยาวเลย ต้องดูนะลูกค้าขาบอนไซ A นะคะ ห้าสิบแปดขีดสองค่ะงานมาใหม่ดูสีฟ้าน่ารักอะ่ะแล้วดูสีสันนะลูกค้านะ ดูสีสันจากชั้นผ้าด้านหลังได้เลย
อุ้ยแอดพลอย
อุ้ยน่ารักมาก นี่ตัวแม่เฟอร์ปกไปเลยจ้ะ
ขออนุญาตพับปกค่ะ
นี่อุ้ยน่ารักอ่ะสไตล์โลลิต้ามากเวอร์น่าจะถอดปกได้อีกเนาะแม่เนาะ
ถอดได้ค่ะ
เออแต่ตัวนี้เป็นโค้ทวูนะแจ้งก่อนลูกค้าจ๋าจะเน้นไปที่ผ้าวูนะคะ แฟชั่น สีนี่คือแบบว่าชนะเลิศมากนะคะม่วงน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงคือสีสดทะลุกล้องจริงๆนะคะ ชมพูนี่คือแบบจะเอาชมพูไหนเออนี่ชมพูอ่อนชมพูเข้ม งานปกสูตรงานกระดุมสี่หกแปดกระดุมโอ้ยเยอะเลยนะคะโค้ทวูรุ่นนี้ใครอยากรับลูกรีวิวนะจ๊ะแคปวิดีโอไลฟ์สดแล้วทักหาน้องแอดมินได้เลยได้งานตามที่โชว์ทุกตัวเลยน่ารักมากขนปุยแม่งานทำราคาทั้งนั้นเลยนี่ขนาดว่ายังไม่ได้ซักอบนะ ซักอบเรียบร้อยยิงป้ายยิงแท็กวัดไซส์โอ้โห งานไลฟ์สดถูกใจแน่นอนสวยมากสะอาดอาจจะมีตำหนิปกติงานโค้ทหนูจะเจอบ่อยคุณแม่กระดุมแตกหักชำรุดจากการอัดก้อนมาแน่นๆเนาะก็อาจจะแม่ใครมีกระดุมสำรองอยู่แล้วแม่เปลี่ยนใหม่ยกชุดได้เลยยกเซตได้เลยอาจจะเจอตำหนิที่เป็นกระดุมแตกหักอะเยอะหน่อยนะนี่งานใหม่ป้ายห้อยเลยค่ะน่ารักมากแล้วซูมดู texture เนื้อผ้าเป็นไงของดีงานจากจีนงานเอเชียไซส์อาจจะกลางๆไม่ได้ใหญ่มากนะลูกค้าจ๋า
ใครอยากได้สีแรง
เอส เอ็ม แต่ใครอยากได้สีแรงๆเออใครอยากได้สีแรงๆแบบนี้นะคะฝากน้องบอนไซ เอ หก เอ่อ เอ ห้าสิบแปดขีดสอง ด้วยอุ้ยสวยเนี่ยจะดำหรือจะแดงได้หมดอ่ะแม่แล้วผ้าใหม่มากหยิบมาจากกระสอบจากก้อนนี่คือแบบว่าให้ดูชั้นผ้านะนี่สวยสะอาดมากนะคะ ส่วนใหญ่ไม่น่าเจอตำหนิขาด โอ้โห แม่หนูเจอเต็มที่ก็อาจจะมีตำหนิกระดุมแตกหัก แล้วก็มีเอ่อติดตัวแบบว่าประมาณสะโพกอะไปบ้างนะ แต่ส่วนใหญ่เป็นตัวยาวเลยค่ะ ยึดจากในรีวิววันที่น้องแอดมินโชว์ตัวอย่างให้ดูได้เลยนะคะ ยกกระสอบตัวนี้ เก้าสิบ กิโลเฉลี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวนะคะ ลูกค้าขายิ่งเป็นตัวยาวน้ำหนักจะยิ่งเพิ่มขึ้นจำนวนที่แอดพลอยแจ้งก็คือเป็นโดยประมาณนะแม่นะ เพราะว่านี่หนูยังไม่ได้นับให้นะคะ ใครที่ ตามหางานประมาณนี้อยู่นะ อุ้ยนี่ feel แบบว่าวินเทจวินใจ เออ สไตล์แฟชั่นสีเยอะมาก เอาสีสีเยอะๆ เอาชอบสีสีเยอะๆนะคะ สีแฟชั่นเยอะมากเลย สไตล์แบบไปเกาหลี ไปเมืองแฟชั่นนะคะ บอนไซ เอ ห้าสิบแปดขีดสองเลยจ้ะ ใช่ไหมตัวนี้ขีดอะไรวะ
ขีดสอง
ขีดสองถูกแล้ว ห้าสิบแปดขีดสองถูกแล้ว เออ เพราะว่าจริงๆ บอนไซเขาจะมีแบบเป็นงานสั้นล้วน แล้วก็รุ่นนี้ที่เป็นยาวล้วนค่ะ คุณแม่จ๋า อุ๊ยอลังการงานสร้างมาก สวย สวยนะ สวยทุกตัวเลย ใครอยาก F ลูกรีวิวมีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะคะ ยกลูก เก้าสิบ โล เอาส่วนลดไปเลย สามร้อย บาทสำหรับลูกรีวิว หรือจะเอาลูกใหม่ก็ได้ค่ะ ส่วนราคากระสอบบอกเลยว่าจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วย อยากรู้ว่าโปรโมชั่นเท่าไหร่นะจ๊ะ ทัก inbox ได้เลย เพจ Facebook sabuyorder หรือ Line นะคะ โกดังสบายออเดอร์ อุ้ยสวยอ่ะ เนี่ย ขนาดว่ายังไม่ได้รีดนะ แม่ขึ้นไม้สวยๆ ขึ้นราวสวยๆ เรียงสีม่วงน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงจ้ะ อุ้ยชมพูมาอีกแล้ว ใจจะละลาย เออ สีแดงก็สวย สีชาก็สวย สีสวยมาก สีแฟชั่นออกเยอะ บางทีอาจจะมีตำหนิพวกแบบว่าเข็มขัดหายนะแม่นะ เออ แต่ก็จะมีเนี่ย มีเหมือนที่น้องวิทย์จับจับอยู่ มีเข็มขัดอย่างเงี้ยค่ะ นะ ของตัวไหนไม่รู้ มีปนๆไปด้วยนะจ๊ะ บางตัวเป็นงานกระดุม บางตัวเป็นงานรัดเข็มขัด แม่จ๋าตำหนิเข็มขัดอาจจะมีหายไปบ้าง ขาดหายไปบ้าง แต่ตัวโค้ดยังใช้งานได้ปกติ ตำหนินะคะ ตำหนิกระดุมแตกหักอาจจะมี เพราะบางตัวคือกระดุมเวอร์ นี่ยกยกยกตัวอย่างกระดุมตัวนี้ กระดุมเวอร์มาก อาจจะมีแบบว่าอัดก้อนมาแน่นมาก แรงรุนเออ
อันนี้เวอร์กว่า
กระดุมหาย อุ๊ย น่ารัก เจ้าเป็นสายเรียบร้อยเรียบร้อยก็มีค่ะ รุ่นนี้เอาให้หมดนะ ใครอยากตัดสิบลูก สอบถามสต็อกสินค้ากับแอดมินก่อนนะ ลูกค้านะ ตัวนี้ราคาโปรโมชั่นด้วย แล้วก็ อุ๊ย นี่ไงน่าจะเป็นเข็มขัดของของตัวส้มไหมเออ ไม่แน่ใจสีใกล้ๆกัน อุ๊ย สีสวยอะ สีโทนแบบมินิมอล สีโทนชาชา บางตัวเป็นงานสายรัด บางตัวเป็นงานแบบติดกระดุม เออ สีใกล้ๆกันนะคะ ลูกค้า อุ๊ย สีชมพู สีพาสเทล สีเจ็บๆ สีสดๆ มาหมดเลยค่ะ นะคะ ลูกรีวิวก็ยังว่าง ใครจะ เอฟ เอฟ เลยเด้อแม่ นะคะ ทัก inbox ทักแชทมาเลยค่ะ สวยทุกตัวเลยอุ้ยสวยสวยจริง ใช้คำว่าสวยเปลืองมากนะคะ รุ่นนี้ข้างล่างๆยังมีสีสันอีกมากมายเลยลูกค้า
ลายเยอะ
เดี๋ยวขอปิดไปด้วยตัวสีเขียวด้านล่างเลยน้องวิ
สีเขียวนี้นะ
ชะเขียวไหนก็ได้ลูก เอามาสักสองเขียวก็ได้ เออสองเขียวเลย เอาทั้งสองเขียวเลยแพร
อุ๊ย อันนี้เขา
มา เอออุ้ยสีเขียวตัวนี้สวยมาก
ปกคอเป็นดอก กุหลาบนะคะ
นะตัวนี้ไม่ค่อยเน้นลุ้นแบรนด์นะแม่ เน้นสีสด เน้นทรงสวยอย่างเดียวเลย
อันนี้สวย
ตัวยาวค่ะ เอ ห้าสิบแปด ไอ้บอนไซ เอ ห้าสิบแปด ขีดสองเด้อ นี่ให้ดูสีหยุมสุดท้าย ใครจะเป็นเจ้าของกระสอบก็
แพ้เหลืองปะเหลืองปะเหลือง
เอาไปลุ้นเองเลยนะคะ ประมาณ แปดสิบ ถึงร้อยตัวเฉลี่ยประมาณนี้แล้วกันลูกค้าขาหัวหัวออกเยอะมากสีสวยสดสะอาด ห้ามพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ